เศษ ในสายตา แม้ตื่นมาทุกอย่างจะหายและกลับไปเหมือนวันนั้น โอ้ ยอม หากจะต้องผิดหวัง ยอมกลับไปเหงาดังเดิม และยอมถูกความจริงซ้ำเติม แลกกับคืนหนึ่งให้ใจนอนฝัน ดี และยอม ถูกความจริงซ้ำเติมแลกกับคืนหนึ่งที่เป็นคนรักเธอ
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามครับ
เสียงนุ่ม ครับผม
ไม่น่าเชื่อครับว่าบุรุษหนุ่มผู้นี้นะฮะ
ครับผมครับผมครับผม
ที่เขาก้าวเดินขึ้นมาบนเวทีด้วยลุคที่เหมือนมาส่งน้ำแข็งนะ เพียงเขาเอื้อนเอ่ยวาจาแรกในการร้องเพลง
ความรู้สึกเปลี่ยนไปเลย
โคตรเพราะเลยอ่ะ
โคตรเพราะเลย
โอ้
ครับผม
ชื่ออะไรฮะแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายรังสิมันต์ สายอุ่นใจ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์สครับมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
โอ้โห โหเสียงพูดยังหล่อเลย
โอ้โห
ครับผมน้องเฟิร์สครับน้องเฟิร์สอายุเท่าไหร่แล้วฮะ
สิบห้าปีครับ
สิบห้าพอดีเลย
สิบห้าปีสิบห้าปี
โอ้
เคยเรียนร้องเพลงมาก่อนหรือเปล่าครับ
กำลัง
ก็เคยครับเพลงพระราชนิพนธ์ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เคยเคยเคยเราถามว่าเคยเรียนร้องเพลงเขาบอกว่าเคย
เคยเคย เคยเรียนร้องเพลงมาก่อนเปล่า
ไม่เคยครับไม่เคย
เคยเคยร้องเพลงพระราชนิพนธ์ครับ
ไม่อาจจะแบบว่าเคยฝึกอะไรไงกับโรงเรียนอะไรอย่างนี้มา
อ๋อเคยฝึกกับเพลงพระราชนิพนธ์มา
เคยประกวดครับกับเพลงสากลครับ
อ่า
อ่างงกันเข้าไปใหญ่อ่ะฟังคณะกรรมการดีกว่าครับความเห็นว่าเป็นยังไงครับเพลงที่จบไปครับอาจารย์จุนครับ
อ๋อ
เดี๋ยวอาจจะขอแชร์กับ
ได้ครับคนละครึ่งทางได้
อ่า
คนละครึ่งทางเดี๋ยวให้ครูยีนเรื่องร้องเดี๋ยวให้ครูยีน
เลยครับ ครับ
คราวนี้สำหรับพี่เนี่ยเรื่องการทำการแสดงเนี่ยการถ่ายทอดอารมณ์ก็ทำทำได้ดีระดับหนึ่งนะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยไอ้ไอ้ของของเฟิร์สเนี่ยมันคงเรื่องของการร้องเป็นหลักแต่ว่าอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคือ เอ่อตอนร้องเนี่ยเมื่อมันมันเกร็งไปหมดอะตอนเนี้ยคือมือไม้จับชายเสื้อจับเกร็งมือนิ้วโป้งเดี่ยวอย่างเงี้ยคือบางทีการร้องเพลงเรา relax ตัวเรามากมากกว่านี้ได้นะครับคืออย่าอย่าไปเกร็งกับมันมากคือรู้ว่ามันต้องมีการเค้นกันอะไรแต่คราวนี้เนี่ย ผมอาจจะต้องทำการบ้านเรื่องเรื่องร้องมากขึ้นแล้วก็ปล่อยให้เรื่องให้ให้อารมณ์มันมันพาเราไปคราวนี้มันอยู่อย่างเงี้ย นะคือเป็นปัญหาของของนักร้องหลายคนก็เป็นคือจะอยู่อย่างเงี้ยมือจะเกร็งอยู่อย่างเงี้ยนะแทนที่จะแบบ ปล่อยมันให้มัน feel ให้มันเบาขึ้นให้มันสบายขึ้นนะมันจะภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่เกร็งมากแล้วก็การใช้ staging ในตอนเนี้ย อยากให้ทำการบ้านนิดหนึ่งว่า มันเหมือนการ plan อะว่าถึงท่อนเนี้ยเราจะเดินไปไหนเดินไปทำไมไปอยู่มุมนู้นทำไมไปอยู่มุมนี้ของของเวทีทำไม คือตอนนี้มันการเดินมันสเปะสปะไปหมดคือไม่รู้ท่อนไหนจะไปทางไหนยังไงนะมันเป็นเรื่องของการทำการบ้านแหละส่วนหนึ่งนะ
ขอบคุณครับ
ในในเรื่องในรูในส่วนของการแสดง performance นะฮะต่อไปเป็นอาจารย์ยีนนะฮะเรื่องของการร้องนะครับ
ครับ ก็ยัง ก็เห็นด้วยกับพี่จุนนะครับในเรื่องของ รูปแบบการแสดงที่น้องดูจะ เรียบร้อยไปนิดหนึ่งผมก็บางทีผมจะพอพอได้เห็นเสียงอย่างนี้แล้ว ผมมองข้ามไปถึงว่า บางทีนักร้องหนึ่งคนเนี่ย ความสามารถที่ มีความสามารถร้องเพลงช้าได้ดีเพลงเร็วได้ดีด้วยเนี่ย จะถือว่ามีชัยกว่าคนอื่นเขา ผมไม่มั่นใจว่าเฟิร์สเคยร้องเพลงเร็วไหม ชอบไหม
ก็ ก็เคยบ้างบางเพลงครับ
อืมเราจะเป็น ติดอารมณ์ละมุนเป็นคนดูเป็นผู้ชายอุ่นๆเสียงอุ่นๆเสียงเพราะๆเป็นผู้ชายที่ ร้องและ คนที่ไม่เคยรักก็อาจจะรักเฟิร์สได้ ผมมองว่าตัวเสียงร้องเนี่ย มันมีความนุ่ม ความไพเราะอยู่ในเสียงอยู่แล้ว ช่วงเมื่อกี้ที่ผิดพลาดหน่อยก็คงจะเป็นท่อนฮุกท่อนกลางของเพลงที่ว่าขึ้นตัวเสียงสูงท่อนแรกๆนะแต่ท่อน